การขบวนสื่อมวลชนที่หลังไหลเข้ามาเก็บภาพและลงข่าวหน้าหนึ่งในหนังสือพิมพ์หลายฉบับพิธีช่วงสายเริ่มด้วยผู้มาร่วมง,งานทุกคนทุกเพศทุกวัยต่างรับไตรสรนานคม ถือพพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่งอันสูงสุดและได้อาราธนาศีลห้ากันอย่างพร้อมเพรียงกัน In the จากนั้นพระครูวิเทศปัญญาพรพระมหาสมบูรณ์สัมมาปุญโญซึ่งกล่าวสารของพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโยในการมอบองค์พระในครั้งนี้ต่อด้วยนัน่งสมาธิโดยมีพระนาคเกษเป็นผู้แปล ى, เป็นภาษาเบงกาลี ในครั้งนี้นับเป็นครั้งแรกที่สาธุชนชาวพุทธบังกลาเทศได้นั่งสมาธิเพื่อเข้าถึงพระธรรมกายภายในทุกคนต่างนั่งด้วยความสงบและทำตามที่พระอาจารย์ได้แนะนำอย่างปิติเบิกบานใจ ปราศัยโดยมีใจความกล่าวขอบคุณพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโยและมูลนิธิธรรมกายเป็นอย่างมากที่ได้มอบองค์พระมาให้เป็นจำนวนมากอุดรบานีชันติรบานีวิริชรบานีชุเิร์กถาอาเชยบานีเต এখানে থাইল্যান্ডের বিশ্ববিখ্যাত ধর্মকায়া ফাউন্ডেশন তারা দুশো পঞ্চাশটি অষ্টধাতুর সুবর্ণকান্তি বুদ্ধমূর্তি বাংলাদেশের বিভিন্ন জায়গায় বিভিন্ন বিহারে দেবার জন্য তারা উপহার হিসেবে দিয়েছেন খুব সুন্দর খুব সুন্দর বাঙালি বৌদ্ধ আছে ওরা অঞ্চল মধ্যে আমাদের বুদ্ধমূর্তি ছিল না এই যে তো কথা এই যে তাইলে বৌদ্ধ বুদ্ধমূর্তি বন্ধুবার এসে এখন বড়ুয়া বড়ুয়া বৌদ্ধা বাঙালি বৌদ্ধ তাদের প্রতি একটু হচ্ছে না তার মাধ্যমে অর্থাৎ বুদ্ধ ধর্মদর্শন হচ্ছে বুদ্ধের নির্মাণ দর্শন হচ্ছে তাদের সবাই একটা উৎসাহ উদ্দীপনার মাধ্যমে ধর্মের প্রতি আকৃষ্ট history for our country because we the people of Bangladesh this, this is the Muslim country it's not a Buddhist country so at the time 250 Buddha images is very very rare case in our country so most of the people and also the monk they are really really interested and they are really really very happy to have just this wonderful Buddha images from Thailand and we the people of Bangladesh we must say a lot of thanks สาวน้อยสาวใหญ่ตั้งขบวเนเทินถาดดอกไม้ไว้บนศีรษะก่อนบรรจงวางด้วยศรัทธาต่อหน้าองค์พระ Has produced, established so many Buddha statues in the mood of meditation, in the posture of meditation. So, the posture of meditation is the reflection of Buddha, who is the embodiment of purity, serenity, and compassion. Buddha statues are the reflection of meditation. Without meditation, propagation of religion is impossible. excellent for status for the country for for การนาครั้งนี้ทีมงานพบว่าถึงแม้จะเป็นคนส่วนน้อยแต่ชาวพุทธบังกลาเทศก็ไม่ได้เป็นชาวพุทธแต่ชื่อแต่เป็นด้วยหัวใจทุกคน งมีความเคารพต่อพระรัตนตรัยอย่างเต็มเปี่ยมทุกเพศทุกวัยแม้เด็กและว,วัยรุ่นก็สนใจพระพุทธศาสนาเข้ามากราบขอพรหรือแสดงความเคารพด้วยการเอามือมาแตะฐานองค์พระแล้วมาสัมผัสที่หน้าผากอย่างไม่ขัดเขิน ที่สำคัญคือไม่มีพ่อแม่คนไหนจะลุมลูกไว้ในบ้านตรงกันข้ามกลับหอบิี่ลูกหลานมาปลูกฝังให้เกิดความรักความเป็นชาวพุทธตั้งแต่ยาววัย I am very pleased Buddhist c o n t r y Thailand दामाखया फाउंडेशन या डोनेटेड टू 250 हंड्रेड फिफ्टी बांग्लादेश, या सो मेनी टेम्पल always try all people स्टेचू आई the meditation practice. Day to day, and any occasion, always I discuss the meditation training, your uh, proper guide, uh, uh, kayanudarsana, body, uh, body freshness, and mentally uh, freshness, your development, your educational development, your family development, your society development, your uh, uh, country development. ซึ่งกล่าวได้ว่าการมอบองค์พระธรรมกายถึง250องค์ครั้งนี้ทำให้ชาวพุทธบังกลาเทศเกิดกำลังใจมหาศาลพวกเขาไม่เคยลืมจะปฏิบัติตามคำสอนโดยเฉพาะอย่างยิ่งการหัดทำสมาธิเพื่อเข้าถึงพระภายในชาวพุทธบังกลาเทศพร้อมแล้วที่จะนำคำสอนดั้งเดิมไปสร้างความเจริญรุ่งเรืองทั้งเศรษฐกิจฐฐฐฐและจิตใจ ให้แก่ประเทศอันเป็นที่รักของตนชาวพุทธที่นี่ต่างก็เหนียวแน่นมั่นคงในพระพุทธศาสนาเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะและแม้ว่าจะอยู่ท่ามกลางเพื่อนศาสนาอื่นก็ตามแต่ก็ยังสามารถปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธองค์อย่างจริงจังเลยนะคะและการมอบองค์พระธรรมกายให้กับวัดทั่วประเทศบังกลาเทศนั้นนะคะก็ได้สร้างความปีติยินดีเป็นอย่างยิ่งให้กับชาวพุทธที่นั่น องค์พระธรรมกายนี้จะเป็นสิ่งที่สร้างกำลังใจให้ทุกคนไม่รู้สึกโดดเดี่ยวและเป็นการปลุกกระสาการปฏิบัติธรรมให้แผ่ขยายไปทั่วประเทศเพื่อให้ทุกคนรู้ว่าที่ศูนย์กลางกายของมนุษย์ทุกคนนั้นมีพระธรรมกายอยู่ภายในเมื่อทุกคนได้เข้าถึงก็จะสัมผัสได้ถึงความสุขที่แท้จริงตามแบบอย่างของพระพุทธองค์และเมื่อนั้นพระพุทธศาสนาก็จะกลับมาเจริญรุ่งเรืองในดินแดนแถบนี้อีกครั้งค่ะ